อ่า สวัสดีครับ คุณโทนี่
เออสวัสดีครับ ท่านสมาชิก
ก็ตอนนี้เราสามารถเชื่อมสายได้แล้วนะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ เอ่อ ประสบ ประสบการณ์เด็กน้อยนะ เราสร้างมาเป็นซีรีส์ใหม่ละ <laughs> โอเค
ใช่ใช่เรียกว่าเป็นซีรีส์ใหม่แล้วเพราะว่าซีรีส์เก่าของเรามันกระจอกเกินไป
ก็ เออ ใช่ มันกระจอก มันโง่เกินไป ก็ไม่ต้องสงสัยว่าที่นี้ที่ไหน
เราเด็กมันดึง
เราเปลี่ยนที่อัดคลิปแล้วนะ เรากำลังเชื่อมสายกับคุณโทนี่ ตอนนี้เราสามารถเชื่อมสายได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็
ใช่
มาครับคุณโทนี่ วันนี้ก็ผมจะเล่าประสบการณ์ของตอนประมาณป .สี่ นะครับ รู้สึกตอนนั้นน่ะ ก็ตามชื่อ
ครับ
ตามชื่อคลิปของเราอะนะ คือผมเคยเกือบฆ่าคนตายนะครับ แต่แค่เคยนะ แค่ แค่เกือบนะ แค่เกือบครับ แค่เกือบ แค่เกือบนะครับ ท่านผู้ชมจำไว้นะครับ แค่เกือบ
ใช่
ตอนนั้นน่ะ ตอนป .สี่ อ่ะ มันเป็นช่วงที่ผมเกลียดมากๆเลย
โอเคครับ
แบบคุณคิดดูดิ ได้ ได้อยู่ห้องครูที่ไม่ชอบ เดี๋ยวซดกาแฟแบบ เออเบอร์เตอร์ครับ ตอนนั้นได้อยู่ห้องครู
<laughs> เออ
ตอนนั้นได้อยู่ห้องครูที่ไม่ชอบด้วย แล้วก็ได้อยู่ ได้อยู่แบบ มันไม่มีอะไรเข้าที่เข้าทาเลยอะ ฮะ อะไรคือเข้าที่เข้าทาวะ เข้าท่าเข้าทีเลยอะ
เข้าที่เข้าทาง
เข้า เข้า เข้าท่าเข้าทีเพื่อเข้าท่าเข้าทีกูพูดผิด
โอเคได้
อ่า ขอโทษนะครับคุณโทนี่อ่ะ
มันตัดตรงนั้นไปด้วย
อ่ะ เนี่ยแล้วที่
โอเคครับท่านสมาชิก
คือแบบได้อยู่ห้องกับคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบถึงขั้นเกลียด แถมได้อยู่กับแบบไอ้พวก เด็กวัว ก็ยอมรับนะว่าตอนนั้นแบบก็ ออกแนวเฮียเฮียอยู่นิดนึงอะแต่ก็แบบ ไม่ได้เท่าไอ้พวกนั้นไง แล้วแบบ ไอ้พวกนั้นแบบ หงุดหงิดมากเลยอะคือแบบ คุณคุณลองคิดดูดิ ทุกวันจะมี อ่าผมสมมุติชื่อให้แล้วกัน
ก็
มันเป็นชื่อ เอ่อ ไอ ไอหวายแล้วก็ไอเซล ตอนนั้นน่ะมันมีไอสอง
ครับ
ไอ ไอ เอ้ยไม่ดิ มันมีอีกตัวหนึ่งมันจะชื่อไออีอีคิวมั้ง ไม่แน่ใจ จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โอเคครับ
เพื่อนผม เพื่อนผมเนี่ยจะมี
ใช่ใช่
เอ่อ อี คิว กับ ไอ คิว สองคนนี้จะต้องจำชื่อไว้นะครับ แต่ชื่อมันจะคล้ายๆกันหน่อย
เฮียในตู้สอง
อ่าแล้วทีนี้นะครับ ก็ตอนนั้น คือไอ้ ไอ้สาม ไอ้สามตัวเนี้ย ไอ้ อี คิว หวาย แล้วก็ไอ้เซลเนี่ย มันจะชอบมาล้อชื่อผมอ่ะ อ่า ชื่อ เอ่อ ทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วตามชื่อช่องนะ เทพเจ้าวินทีเฮด เอ่อ จีนแดงนะ ชื่อผมเนี่ยมันชื่อว่าวิน เออ แล้วมันจะชอบมาล้ออ่ะ แบบไอ้วินมอไซค์ วินมอไซค์ ตอนนั้นกูจิตมากอ่ะ แบบชื่อ กูชื่อ ชื่อ กูชื่อวิน แค่วินนะเว้ย มึงจะเรียกให้ยาวทำไมอ่ะ หงุดหงิดมากอ่ะ แบบ มึงรู้ชื่อจะต่อย กูจะต่อยหน้ามึง แล้วคือ ก็มีปัญหากันมาเรื่อยๆอ่ะ
โอ
เข้าห้องปกครองไปประมาณห้ารอบได้แต่เพิ่งลงพฤติกรรมไปแค่ครั้งเดียวนะครับ
เคครับ กับกับ กับ
อืมนั่นแหละ แล้วทีนี้นะครับ คือก็โดนล้อชื่ออยู่ทุกวัน โดนเข้าห้องปกครองไปประมาณห้ารอบ แล้วก็โดนลงบันทึกประจำวันไปหนึ่งรอบนะครับ
อืมทุกคนทุกคน
อ่า แล้วทีเนี้ยคือแบบ มันก็ยังไม่หยุดนะ ผมหงุดหงิดมากอะจนครั้งหนึ่งอะรู้สึกตอนนั้นจะเพิ่งเรียนคาบ คาบ เอ่อ ภาษาอังกฤษเสริมเสร็จ
ครับ
เสริมภาษาอังกฤษเสร็จ แล้วตอนนั้นอะต่อคาบต่อไปเป็นคาบสังคมอะ
ครับ
คุณเชื่อไหมพอผมเดินเข้ากลับมาที่ห้องอะ พอผมมาถึงห้องปุ๊บอะ สิ่งที่ผมทำสิ่งแรกเลย
ครับ เนาะ
ไอ้หวายอะมันมา เออ เออ ลืมบอกไปแกนนำในการล้อชื่อเนี่ยมันคือไอ้ต้นหวายเว้ย ซึ่ง คุณก็จะรู้ดีเพราะว่าคุณอยู่ห้องเดียวกับผมมานะ
ใช่ครับใช่ครับ เหี้ย ใช่ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยนั่นโคตรแสบ
ใช่ใช่ ตอนนั้นน่ะ
ตัวจี๊ดตัว
เออ
หนอนตัวจี๊ดในห้องเลย
เออ ใช่ใช่ แล้วตอนนั้นน่ะ ไอ้หวายอ่ะมันอยู่ตรงกำแพงรู้สึกมันจะทำอะไรอยู่เนี่ยแหละ ผมเดินตรงไปหน้ามันแล้วก็บีบ บีบคอมันอะแล้วก็แบบหน้าห้องอ่ะมันจะเป็นกระดานใช่ไหมอ่ะคุณลองคิดดูนะหน้าห้องมันจะเป็นกระดานแล้วก็แบบ เออ แล้วผมก็แบบบีบแบบบีบแบบบีบแรงมากอะกะให้มันตายคาตรงนั้นเลยอะ แล้วแบบบีบบีบนี่ไม่ใช่บีบแบบอยู่ที่พื้นธรรมดานะ
โอ้ โอเคค รับ
บีบแล้วยกขึ้นน่ะ เออก็ด้วยความที่ผมเป็นคนตัวใหญ่นะ
โอ
เออ
้
นั่นแหละ โชคดีตอนนั้นครูสังคมมาก่อน
วีเลวีเลวีไล
ไม่งั้นป่านนี้มันผมก็คงอยู่ในคุกแล้วก็ไม่มีคลิปแบบนี้มาให้คุณดูแล้วแหละ ขอร้อง ขอร้องนับตำรับตำรวจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยิบผม
ใช่แล้วไอ้พวกโง่ เพราะฉะนั้น
อย่าเพิ่งยับ อย่าเพิ่งยัดผมเข้าคุกเลย ผมยังไม่ ผมยังไม่ได้ฆ่าคน ผมแค่มีเจตนาจะฆ่าแต่ผมก็
ยัดเข้าแผงเลย
ผมแค่มีเจตนาจะฆ่าจริงๆ มันมันไม่ได้จะฆ่าหรอก มันแค่จะแบบบีบให้ บีบให้แบบ เฮ้ยมึงอย่ามาล้อชื่อกูนะ ไม่งั้นกู กูทำจริงนะ เออ ไม่งั้นกูทำจริงนะ อันนั้นถือว่าแบบแค่ตักเตือน
เออ
ตัก ตักเตือนแบบรุนแรงไปนิดนึงนิดแบบนิดจริงๆครับนิดนิดนิดจริงๆ
เออกูรู้เลยไอ้สัส
นี่จริง นี่จริงๆครับ แค่หวังจะให้มันตายเอ้ยไม่ใช่ละ
เออกูรู้แล้วไอ้สัส ว่าจะยัง
เออ นั่นแหละครับ เนี่ย แล้วก็
ใช่ครับไม่เชื่อหวังจะให้
พอไอ้เรื่องนี้จบมันก็ยังมีอยู่บ้าง
ไอ้
แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรมากละ ก็แล้วเรื่องมันก็น่าจะจบประมาณแค่นี้แหละครับ
พวกเขาเป็นผีไปแล้วครับ อืมเอะสกิบิดิ
อ่านั่นแหละครับ แล้วก็ เรื่องมันก็มีแค่นี้ครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงดีเทลลึกอะไรมาก
ครับ
แต่สุดท้ายก็จบด้วยการที่ผมไม่ ผมไม่ไปยุ่งกับมัน แล้วมันก็ไม่มายุ่งกับผม แล้วก็ เอ่อ อืม ส่วนที่ให้จำไอเซลกับ อี คิว เนี่ย ก็เดี๋ยวจะจะจะเล่าอีกอีกอีกอย่างหนึ่ง ไอสองตัวเนี่ยมันเห็นเพื่อนมันล้อปุ๊บมันก็ล้อตามอ่ะ แล้วก็แบบ อื้อหือรำคาญมาก
ครับ
มันแบบมันน่ารำคาญสุดๆไปเลยอ่ะ คุณคิดดูดิแบบ มันโดนโดนสามคนน่ะ
ให้
มันโดนสามคนลุมล้ออ่ะ แล้วก็แบบ เออเรามีเรามีแขนสองแขนเนาะ อ่า สมมุติถ้าบีบคอสั่งสอนเนี่ยก็บีบได้สองคน แล้วก็แบบเอาอีกคนนึงมาแบบถีบยันโคม แล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบน่าจะได้แบบเนี้ย เอาขาข้าง เอาขาข้างนึงเหยียบ
ให้กูเอาปืนไปยิงให้ไหม
เออโอเคได้ได้เอาขาข้างนึงเหยียบท้องมันไว้แล้วก็แบบกระทืบกระทืบซ้ำเออนั่นแหละ
โอเค
แต่ตอนนั้นไม่ทำเพราะว่าความสามารถตัวเองยังไม่มากพอเลเวลต่ำเกินไปว่างั้นเถอะ อืม แล้วก็ทีเนี้ย
โอ้บอกว่าบิน
ก็แบบ คือง่ายๆเลยอะแบบ ไอสองไอสองตัวเนี้ยสายที่ให้จำไว้อะคือ เออไอเซล
แม่งโคตรดี
เดี๋ยวขอขอเล่าประวัติโง่ๆของมันก่อน ไอเซล โดนผม เอ่อ กระกระทืบไปยังไงบ้าง เออก็ จับจับ เอ่อจับแม่งทุ่มลงแล้วก็กระทืบกระทืบซ้ำ กระทืบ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 ซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็มีต่อย มีต่อยตบแล้วก็กระส่วนใหญ่จะเป็นกระทืบอะ มีต่อยตบแล้วก็ เอ่อ เอาตัวมันนอน
โอ้โอเคครับ
นอนหงายขึ้น แล้วก็เหยียบเหยียบท้องมันเหยียบอกมัน ตอนแรกเหยียบท้อง เอาขาซ้ายไปเหยียบอก แล้วก็เอาจากที่เหยียบอกอะ เออเอาไม่ใช่ดิ เอาจากที่เหยียบท้องอะไปไว้ไปเหยียบไว้ที่หัวเก็ตปะ
โอโอเคครับ
เออ แล้วก็ไอ
อืม
อี คิว เนี่ยที่ให้ให้จำเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งรู้สึกจะเพิ่งเรียนพละจบ ตอนนั้นอ่ะ กำลังขึ้นบันไดเว้ย
ครับครับอืม ท่านสมมติอื
แล้วไออีคิว ไอ อีคิว
ม
ไอหวายแล้วก็ไอเซลเนี่ย <coughs> มันก็แบบมาล้อชื่อ เห็นว่าเอ้ยไอสองคนนี้โดนไปแล้ว เพราะฉะนั้น ได้เวลาฮีโร่ กระทืบแม่ง จับแม่งตรงบันไดอ่ะ ตรงมุม ตรงมุม อ่ะ คุณคิดดูนะ มันเป็นห้องห้องนึงอ่ะ แล้วมันก็จะมีแบบทางขึ้นไปชั้นบนอ่ะ เออ นั่นแหละ ผมจับมันไปชิดกำแพงฝั่ง
โอเคครับ
ผมจับมันไปชิดกำแพงแล้วก็แบบ
อืมโอ้ ดีทุกคน
เอาหน้ามันอ่ะ มาตรงเข่าอ่ะ
ดีทุกคน
แล้วก็แบบทึบทึบทึบศอกศอกหน้ามันรัวๆเก็ตปะ เออ นั่นแหละครับ แล้วก็โดนเรียกเข้าห้องปกครองแล้วก็บันทึกประจำวันไป
โอ้โอเคครับอืม
<laughs>
โอ้ยัง
ก็นั่นแหละ
โอ้โคตรเกย์
เออ แล้วก็สุดท้ายก็คือไอ เอ่อ ไอคิว เอ่อ ไอคิว เออ ไอคิว ไอคิว ต่ำ
ก็
ก็สุดท้ายก็จะเป็นไอเจ้าคนที่ชื่อว่า
ไอ้ไอ้
ไอคิว ต่ำนะครับ ก็คนนั้นนะมันเสียให้ผมยังไม่แบบแค่ทำได้ ทำไอ้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าผมไอ้นี่นะ คือตอนนั้นอยากจะฆ่าพวกมันสามตัวมากเลย แต่เพราะว่าตอนนั้นมีไอ ไอ ไอ ไอคิว อยู่ก็เลยไม่ทำ น่ะก็เหตุการณ์ก็มีแค่นี้ครับ
โอ้ โอ้โอเค
อืม โอเค เราน่าจะปิดคลิปได้แล้วนะ น่าจะสวยละ
เดินปิดไปหา
เพราะฉะนั้นเราขอปิดด้วยบรรยากาศสวยๆ
เออปะตะกม
อ่ะ สวยงาม